อ่าส่วนมาประเด็นของวรงค์นะคะวรงค์เองก็ วันนี้นะคะศาลอาญารับฟ้องนะคะคดีหมอวรงค์หมิ่นทักษิณปมถุงขนม สองพัน ล้าน นะคะซึ่งอันนี้ดิฉันบอกว่า ทีมทนายเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ย มันจะมีทั้งหมดเนี่ยสี่กรรมแต่ศาลท่านไม่ประทับรับฟ้องศาลเห็นว่าข้อความตามฟ้องยังไม่เป็นการยืนยันข้อเท็จจริงซึ่งอันนี้ทางทนายทีมทนายก็ต้องกลับไปหาหลักฐานมายื่นใหม่ นะคะ เขาเขาเขาก็ยังเอาอยู่นะคะเพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่า ตอนนี้ วรงค์ถือว่าตกเป็นจำเลยตามกระบวนการคดีอาญาแล้วนะคะ จำเลยจะต้องยื่นประกันตัวในการพิจารณาคดีต่อไปก็คือหมายความว่าจะต้องยื่นประกันตัวแหละ เพราะศาลท่านประทับรับฟ้องแล้วนะคะทั้งหมดเนี่ยก็คือนะคะ ท่านดรทักษิณฟ้องวรงค์ทั้งหมดห้ากรรมศาลรับฟ้องหนึ่งหนึ่งกรรมก็คือเรื่องถุงขนม แค่นั้นเองนะคะ ทีนี้การซื้อหนี้จากประชาชนเนี่ยนะคะ ซื้อหนี้ของประชาชนจากแบงค์เนี่ย นะคะไอ้หยุ่นไอ้หัวโล้นเขาบอกว่าทำได้ไม่ได้ไม่รู้จุดประทัดหาเสียงไว้ก่อนแล้วทำไมคะ การเมืองหรือพรรคการเมืองต้องหาเสียงเท่านั้นนะคะ จะบอกเลยนะคะมีไม่หาเสียงก็คือมึงนั่นแหละค่ะนะคะนั่งกินนอนกินกันอยู่บนกองกองเงินกองทองที่ไปจากภาษีของพวกกู แล้วมึงก็ด่าแล้วก็นะคะคัดค้านทุกอย่างที่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งโดยเฉพาะที่กูเลือกกันเข้าไปเนี่ยทุกครั้ง ไอ้ยุนบอกว่าไม่ได้ศึกษาความเป็นไปได้ไม่ได้พูดคุยที่เกี่ยวข้องไม่รู้ความเสี่ยงต่อระบบในภาพรวมเป็นอย่างไรแต่ฟังเหมือนได้คะแนนเสียงแน่ก็โพล่งออกมาเหมือนดิจิตัลวอลเล็ตนะคะเหมือนแลนบริดจ์เหมือนคาสิโนทำไปแก้ไปโม้ไป ถามจริงเลยค่ะ ถ้าคนอย่างดรทักษิณซึ่งเคยเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะถึงห้าปี นะคะเกือบสองสมัย แล้วไปอยู่ต่างประเทศไม่ได้ไปเป็นผู้อพยพหลบๆซ่อนๆอดๆอยากๆนะคะ ไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยนะคะไปทำธุรกิจไปดีลกับคนนั้นคนนี้ใหญ่โตหลายๆคนที่เขาดีลอยู่ มึงไม่รู้จักหรอกค่ะ <laughs> มึงไม่เคยได้สัมผัสหรอกไอ้โล้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะจะมาบอกว่า เรื่องนี้นะคะไม่ได้ศึกษาข้อเท็จจริงไม่ว่าจะเป็นดิจิตัลวอลเล็ตมึงรู้ได้ยังไงว่าเขาไม่ศึกษาข้อเท็จจริง อีกหน่อยยังไงยังไงประเทศไทยแล้วก็หลายประเทศทั่วโลกก็จะต้องใช้ระบบดิจิตัลวอลเล็ตกันอยู่แล้ว นะคะดิฉันจะพูดเลยนะคะบอกว่าไอ้พวกที่กำลังคิด ที่จะบอกว่าจะทลายทุนผูกขาดอย่างนั้นอย่างนี้จะต้องเอาแม่งให้ลง วิธีที่ท่านดรทักษิณคิดนี่แหละค่ะ คือ การที่เอ่อเอาหนี้ของประชาชนออกมาจากระบบธนาคารนั้น นะหรือแม้กระทั่งการทำดิจิตัลวอลเล็ตนั้นคือการทลายทุนผูกขาดที่แท้จริงโดยที่ไม่ต้องนะคะไปมีปัญหาอะไรกับใครเลย ไม่ต้องมาเดินขบวนไม่ต้องมาชุมนุมนะคะไม่ต้องมาปราศัยแหกปากด่าคนนั้นคนนี้ค่ะ วิธีการทลายทุนผูกขาดคือแบบนี้ ไม่ใช่ทำลายนะคะคำว่าทำลายกับทลายคนละเรื่อง นะคะทุนผูกขาดนะคะคือกลุ่มทุนมันมีทุกประเทศที่ไม่ได้เป็นคอมมิวนิสต์ แต่คุณจะทำยังไงล่ะคะให้กลุ่มทุนนี้ไม่ผูกขาดอยู่ในกลุ่มคนไม่กี่ตระกูลอย่างที่เราเห็น และถ้าคนไม่กี่ตระกูลแม้เขาจะผูกขาดแต่เขาเอากำไรมาช่วยเหลือประเทศ หรือมีจิตใจที่จะมาช่วยกันดูแลประเทศเนี่ยดิฉันบอกว่าทำไมต้องรังเกียจ นะคะคนเนี่ยเวลาที่เขาจะทำเรื่องของอ่าประเทศชาติเนี่ยเราต้องยกย่องให้เขาหมดไม่ใช่ว่าพอเป็นกลุ่มทุนปุ๊บเนี่ยกูระแวงไว้ก่อน เหมือนกับที่มีคนพูดบอกว่าจนๆถ้าเข้ามาเป็นนายกแม่งก็ไปโกงกินเพราะว่ามันไม่มีเงิน พอมีคนมีเงินเข้ามาเป็นก็บอกว่าแม่งรวยอยู่แล้วแม่งก็จะอยากจะรวยยิ่งยิ่งขึ้นคือมึงไม่มีอะไรสมดุลค่ะถ้ามึงยังจะคิดแบบนี้ทำหาอะไรก็ไม่ได้ ถูกไหมคะ อันนี้ก็คือเรื่องของไอ้หยุ่นนะคะส่วนที่บอกว่าดร.ทักษิณเนี่ยจะซื้อหนี้โดยไม่ใช้เงินสักบาทเนี่ย มันทำได้นะคะในปัจจุบันนี้แพลตฟอร์มต่างๆนะคะซึ่งดิฉันไม่เอ่ยหรอกว่าเป็นอะไรไปทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้วบางคนเนี่ยนะก็ยังใช้บริการอยู่เลย แพลตฟอร์มทุกวันนี้นะคะมีหลายแพลตฟอร์มที่สามารถปล่อยกู้ได้โดยไม่ต้องผ่านเครดิตบูโร และเพียงแค่ดูความสม่ำเสมอของการใช้จ่าย นะคะซึ่งเงินตรงนี้มันเป็นเงินกองมหาศาลที่คนที่มีเงินหรือเป็นนายทุนเนี่ยเขาอยากได้ เอาไปบริหาร นะคะแต่เพราะธนาคารแห่งประเทศไทยและกลุ่มธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ย เขากลัวจะเสียผลประโยชน์ตรงนี้นึกออกไหมคะว่าทำไมเขาถึงออกมาต้านดิจิตอลวอลเล็ตเพราะถ้ามีการใช้แบบดิจิตอลวอลเล็ตนั้นเนี่ยนะคะ ธนาคารเนี่ยมันก็จะหมดความสำคัญไปโดยปริยาย คือเขาจะไม่สามารถมากำหนดดอกบงดอกเบี้ยหาอะไรเลยค่ะ นะคะหรือแม้กระทั่งการที่ อย่างเช่น รัฐบาลจะมีนโยบายทำอะไรหรือจะไปช่วยเหลือประชาชนแบบไหน การเข้าไปในระบบอย่างนี้นะฮะมันจะมีที่มาที่ไปหมดมันจะไม่รั่วไหลมันจะสามารถรู้ได้ว่าเข้าไปเท่าไหร่ออกไปเท่าไหร่ออกไปกับใครไปอยู่ตรงไหน แล้วดิฉันบอกว่าเมื่อมีคนคิดอะไรแบบนี้ทำไมถึงด่าว่าเขาคิดจะมาทุจริตคะ เพราะมันเข้าไปในระบบเหล่านั้นแล้วเนี่ยนะฮะมันจะทำให้พวกมึงเนี่ยนะหาแดกไม่ได้เอางี้ดีกว่า นะคะ ทุกวันเนี่ยไปเห็นไหมคะที่มันเป็นบริษัทหรือเป็นแพลตฟอร์มที่ให้กู้เงินน่ะ ขอให้คุณมีเงินเดือนนะครับมีสลิปไปไปไปโชว์เขาว่าคุณมีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเขาก็ให้คุณกู้แล้ว แล้วพวกนี้เขาได้อะไรเขาได้ดอกเบี้ยไงคุณเขาไม่ได้ปล่อยคุณคนเดียว นะคะเขาปล่อยคนเป็นตั้งเท่าไหร่ ดอกเบี้ยพวกนี้เขาก็รับกันเดือนเดือนนึงตั้งเท่าไหร่เขาก็บริหารได้มึงไม่ต้องควายค่ะมึงก็นั่งอ่านข่าววันวันหนึ่งเคยมาบริหารไหมคะ นะคะ แนวคิดของท่านดอกเตอรทักษิณเนี่ยที่โยกโครงสร้างหนี้เอาออกจากธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย นะคะ คนที่กำลังติดบูโรอยู่ทุกวันเนี่ยนะคะแม้ว่าเขาจะ ปลดแล้วเนี่ย แต่เวลาคือมันยังโชว์อยู่ไงเวลาที่เขาจะไปทำธุรกรรมหรือไปทำอะไรมันก็ยังโชว์อยู่ ทำให้ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้และหลายคนมีความรู้มีความสามารถ แต่ไม่สามารถที่จะเอาความรู้ความสามารถนั้นไปทำหรือต่อยอดได้เนื่องจากติดไอ้บูโรนี่แหละค่ะ นะคะ คนที่ติดบูโรหรือเครดิตบูโรเขาไม่ใช่โจรค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะมึงจะไปกักเขาเอาไว้เหมือนกับทำให้เขาติดคุกในเรื่องของการทำมาหากินหรือติดคุกในเรื่องของการที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวไม่ได้ มึงต้องช่วยเขา และไอ้พวกที่มาบอกว่าภาษีกูภาษีกูภาษีมึงแล้วเขาไม่เสียภาษีเหรอคะทุกคนในประเทศนี้เสียภาษีหมดละค่ะ ที่สำคัญเลยก็คือถ้าเขาทำได้แล้วไม่ยุ่งเงินงบประมาณแผ่นดินแม้แต่บาทเดียวมึงยังจะเอาอะไรมาด่าเขาอีก ถูกไหมคะ และล่าสุดไอ้เหลือก คือดิฉันบอกตรงๆเลยนะคะว่า ประเทศเรามีนักการเมืองนะคะที่เล่นการเมืองเหมือนเด็กเล่นขี้เลย มึงไม่มีอะไรทำเลยนอกจากมาด่าทักษิณมาด่านายก นะคะ ไปให้พ่อเขามาเล่าให้ฟังว่าจะแก้ยังไง เท้าไม่ติดดินเท้าไม่ติดดินผมไม่รู้รองเท้าไข่มุกเวลามันใส่แล้วมันลอยจากพื้นหรือยังไงเท้าติดดินบ้างได้ไหมอ่ะ เอาไปกินบ้างได้ไหม จะได้รู้ว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อยทำไมครับหรือว่ารองเท้าไข่มุกคู่ละห้าหมื่นกว่าบาทใส่แล้วมันลอยจากพื้นตีนเนี่ยแดงเลยติดพื้นไม่ได้เอาไอ้หาอยากแดกก็ไม่บอกมึงก็ไปบอกเขาดีๆสิว่ามันอร่อยไหมขอชิมหน่อยควาย มีอย่างนี้ด้วยค่ะ คือมึงเป็นนักการเมืองส้นตีนอะไรมาสนใจกระทั่งเรื่องของรองเท้าอ่ะแล้วมึงเป็นผู้ชาย นะ เท้าติดดินบ้างได้ไหมอ่ะเอาไปกินบ้างได้ไหมอยากแดกก็ไปบอกเขาค่ะ นะฮะหรือจะแกะมุกเขาไปอมเล่นก็ได้ค่ะปากมึงจะได้ไม่ว่างไอ้ควาย เออเขาจะใส่รองเท้าคู่ละห้าหมื่นแล้วเป็นยังไงคะ เขารวยขนาดนั้นน่ะมึงอย่าว่าจะคู่ละห้าหมื่นเลยค่ะคู่ละแสนเขาก็ใส่ได้ แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรไม่มีอะไรจะพูดว่าเขาเหรอเขาไปพูดเขาเรื่องรองเท้าอ่ะ ไปว่าเขาบอกว่าไม่ติดดินไม่อะไรนู่นนี่นั่นกูก็เห็นเขาเดินปกตินะกูยังไม่เห็นเคยเห็นเคยเขาเคยเหาะเลย เออ ไปยุ่งอะไรกับรองเท้าเขา เอาไปกินบ้างได้ไหมอ่ะอ้าวอยากจะแดกก็ไปบอกเขาจะได้รู้ว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อยอร่อยแน่นอนค่ะตั้งห้าหมื่นบาท ถึงที่ฉันบอกว่าถ้าไม่มีปัญญาแดกรองเท้าของเขาแกะมุกของเขาเนี่ยไปอมก็ได้ค่ะนะคะปากมึงจะได้ไม่ว่าง ควาย นะคะเนี่ยดิฉันถึงพูดไงคะว่า ส่วนเรื่องอุยกูร์เนี่ยขี้เกียจจะพูดแล้วค่ะเอาแล้วแต่เลยนะคะใครจะคิดยังไง ขอบคุณมากนะคะสำหรับทุกๆคนแล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่สั่งชาโดยเฉพาะคุณนิดา นะคะคุณนิดาเนี่ยนะคะสั่งไปตอนแรกห้าซองเยอะนะคะห้าซองเนี่ยเพราะว่าซองใหญ่เนี่ยมันซองจะมีสี่สิบซองชา ไม่กี่วันโทรมาค่ะบอกว่าหมดเกลี้ยงเลยก็มีคนขอไปชิมแล้วเขาก็ ดีแล้วก็แบบได้ผลอย่างเงี้ยนะคะเขาก็สั่งเพิ่มวันนี้นะบอกว่าพี่ป้อมคะนิดาจะขออีกสิบซองเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็คงจะจัดการส่งให้ สำหรับใครที่มีโรคประจำตัวนะคะเช่นเบาเบาหวานความดันไขมันในเลือดสูงขอฝากยาแคปซูลสมุนไพรตราเอ็นดีเอาไว้ด้วยนะคะการมีโรคภัยไข้เจ็บนะคะเราหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่สิ่งที่เราเลือกได้ก็คือเลือกผลิตภัณฑ์ที่จะไปดูแล นะคะเรื่องของโรคต่างๆแล้วก็สุขภาพของเรา สนใจทั้ง เอ็น ดี หรือชาสมุนไพรนะคะอย่าลืมนะคะอ่ะก่อนอื่นจะบอกอย่างนี้ค่ะว่ามีหลายคนถามหาคอลลาเจนว่าคุณป้อมยังขายคอลลาเจนอยู่ไหมยังขายค่ะ และตอนนี้นะคะจะมีคอลลาเจนที่เอ่อเป็นเป็นอีกคือพูดง่ายว่า advance กว่าเดิม มาให้ลองชิมกันนะคะก็คงจะมีถ้าถ้าเกิดว่าเรียบร้อยเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องเข่าเรื่องข้อหรือต้องการที่จะบำรุงนะในเรื่องของผิวพรรณฟันผมเล็บพวกนี้นะคะ คอลลาเจนดีที่สุดค่ะวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะขอบคุณทุกๆคนมากๆค่ะสวัสดีค่ะ